โอ้ยมารินยังไม่เห็นเลย
บ้านไหมคะ
ถ้ามารินเห็นอาจจะแบบตกใจ
เออเอาเลยทำไมมาแบบลุคแบบแซ่บขนาดนี้คะวันนี้เออ
<laughs> วันนี้เหรอคะก็พอดีเห็นชุดนี้พอดีแล้วก็แบบเฮ้ยสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะลองสิแล้วก็โอเค ก็ดูแบบดูเหมาะกับงานดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอ่ะลอง
ก็เลยเป็นสาเหตุว่าวันนี้คุณสามีมาคุม
สามีมา
<laughs> ไม่ได้มาคุมเขาก็คือแบบทางโอเมก้าก็เชิญคุณเซนมาเหมือนกันค่ะแล้วก็เลยมาไม่ได้มาคุมค่ะ
แต่เต้ยเมาส์แล้วว่าแบบพี่เซนมาแบบเฝ้าเลย
เต้ยก็ขี้เมาไปเต้ยอย่าเบี่ยงประเด็น เพราะว่าก่อนหน้านั้นถามเรื่องแบบผู้ชายของเต้ยใช่ไหมเต้ยก็เลยเปลี่ยนประเด็นไงเพราะว่า
อ๋อเป็นประเด็นแล้วพี่เซนว่าไงคะเห็นชุดนี้
ผ่านไหมคะ
<laughs> ก็เพิ่งมาเห็นที่งานนี่แหละค่ะแบบเรานัดมาเจอที่งานเลย
อ๋อ
ก็โอเคนะก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ
แล้วมารินเห็นแม่อย่างนี้ไงแม่มาริน
มารินก็ไม่เห็นแม่เลย <laughs> มารินไม่เห็นค่ะ
อยากใส่ไปให้มารินดูไหมลูก
เออก็ดีนะอยากเห็นเหมือนกันว่า react เขาจะเป็นไง แต่ว่าเขาน่าจะตื่นตาตื่นใจกับความวิบวับอะไรแบบเนี้ยมากกว่า
อ่ะจับลูกลอยกระทงไปแล้วค่ะ
ใช่
costume ก็คือรับไปเลย
เอ็นดู
ถูกต้องก็คือเป็นไอเดียของคุณเซน <laughs> เออแบบมิวอะหาแบบเราจะหาชุดแบบนางนพมาศอะไรอย่างนี้แหละแล้วก็แบบหาไม่ทันเพราะว่าเราก็ลืมไปว่าลอยกระทงคือวันนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ฉันก็เลยบอกว่างั้นก็ทำกระทงขึ้นมาเลย แล้วก็เอามารินไว้ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยนั่งทำกันกับพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตลกดี
แล้วตอนมารินเห็นว่าตัวเองจะต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ๊ยมารินเขาชอบเลยค่ะ เพราะว่าเขาได้ลงน้ำคือเขาว่าจะชอบลงสระว่ายน้ำแล้วพอแบบได้เป็นกระทงก็เลยได้ลงสระว่ายน้ำก็
เขามีจับบ้างไหมคะว่าอะไรอยู่รอบตัวเรา
ไม่สนใจกระทงเลย คือแบบว่าดีใจแค่ได้ลงน้ำก็ดีใจแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้สนใจกับกระทงอะไรทั้งนั้นเลย
ตลกอ่ะ จริงๆแล้วคุณแม่หลอกคุณพ่อหลอกให้ไปลงน้ำดีกว่าลูกจะให้
<laughs> เหมือนเป็นการหลอกลูกลงน้ำ
ลูกจะได้ความร่วมมือ
เลยให้ความร่วมมือมากเลยนะคะ จริงแล้วก็วันนี้ตอนที่มันมางานเนี่ยค่ะ ก็คุณตาคุณยายก็พาเขาไปลอยกระทง
ปีนี้ก็ถือว่าได้ลงลอยกระทงกับลูก
อ่ะแล้วอย่างนี้ เราหนีสามีมาลอยกระทงสองคนเหรอคะ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวไปลอยกระทงต่อไหมคะ
ไม่ลอยแล้วค่ะ ไม่ลอยแล้วค่ะ ก็วันนี้ก็มีไปลอยกันเมื่อวานค่ะล่วงหน้าลอยล่วงหน้า
อย่างมิวเองก็เหมือนชอบแต่งตัวให้ลูกเหมือนแบบตามโอกาสต่างๆอ่ะ
ก็ใช่คือด้วยความที่เราแบบ เหมือนเราก็ enjoy เวลาอยู่กับเขาอะไรเงี้ยเราก็จะอยากเห็นเขาเป็นอย่างงู้นเป็นตัวนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็พอแบบเทศกาลก็ดูประจวบเหมาะกับการแบบแต่งตัวให้ลูกก็สรรหาหาทำมาก
เขาชอบหรือเขางอแงไหมคะเวลาใส่ให้เขาแบบเยอะๆหรืออะไร
ก็แล้วแต่บางชุดนะ บางชุดเขาก็ให้ความร่วมมือดีแล้วแต่อารมณ์เขาตอนนั้นนะคะก็ถ้าเกิดว่าแบบเพิ่งตื่นนอนมาอารมณ์ดีแรงเยอะๆอะไรเงี้ยจะใส่ชุดอะไรก็ใส่ไปเหอะเขาก็แบบสนุกอยู่ดี
มีอันไหนที่แบบชอบแล้วไม่อยากถอดไหมคะ
จริงว่าชุดกระทงเนี่ยแหละที่เขาไม่อยากถอดเพราะว่าถ้าถอดก็คือต้องขึ้นจากน้ำแล้วก็ไม่อยากถอด
แม่สวยขนาดนี้สามีสะกิดไหมคะ
<laughs> สกิดคือสกิดอะไร
สะกิดลูกคนที่สองไง
<laughs> ก็คิดว่าน่าจะมีแหละค่ะตั้งใจว่าจะมี2อยู่แล้ว ตอนนี้ก็กำลังดูกันอยู่ว่า จะยังไงจะปีหน้าหรือจะปีหน้าหน้าดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แสดงว่าคุยกันตลอด
คุยตลอดเลยว่าจะยังไงดีเพราะว่าตัวมิวเองอะมันก็ยังอยากจะแบบให้เวลากับมารินเยอะๆก่อนเพราะถ้าเกิดว่าแบบสมมติว่าเรามีลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะให้เวลากับเขาน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรายังสนุกกับการให้เวลากับเขาอะค่ะ
อ่ะแล้ว
พี่เซนพี่อ้อนจริงไหมคะ
อ้อนนะ
อ้อนยังไงอ่ะ
ก็ <laughs> ไม่รู้อ่ะก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนขี้อ้อนเผลอๆอาจจะขี้อ้อนมากกว่ามิวด้วยซ้ำไป
นิดนึง
แล้วละครล่ะคะแล้วละครจะกลับมาเล่นไหม
งานแสดง
มีหนังนะคะ
อ่า
มีหนังกับพี่เวีย ของ GDH ค่ะ
อ่า
ถ่ายเสร็จไปแล้วค่ะก็น่าจะได้ดูประมาณมีนาคม
แล้วละครจะยอมใจอ่อนกลับมาไหมคะ
ละครนะคะ ยากตรงที่เวลาใช้เวลาในการถ่ายนานแล้วก็เราอยากจะให้เวลากับลูกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้ถ่ายละคร
จริงๆผู้ใหญ่แอบติดต่อไปบ้างไหมแบบ
ถามตลอดเลยค่ะ
ค่ะ
ถามตลอดใจก็อยากเล่นนะแบบตอนนี้อยากเล่นมากๆเลยอ่ะแต่ว่าอีกใจหนึ่งมันก็เหมือนแบบ มันมีเวลาอยู่แค่เนี้ยในการแบบอยู่กับลูกอ่ะที่เขาจะแบบเป็นเด็กน้อยอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะแบบเก็บเวลานี้เยอะ
ยังทำใจตัดห่างจากลูกไม่ได้
ๆใช่ไม่ได้ทุกวันนี้แบบ อยากจะอยู่แต่บ้านปกติเป็นคนชอบออกนอกบ้านนะก่อนมีลูกอ่ะแต่พอมีลูกแล้วแบบอยากจะอยู่แต่บ้าน
แต่ไม่ถึงขั้นว่าจะเลิกเล่นใช่ไหม
ไม่อยากออกไปไหน อ๋อไม่ค่ะยังไงก็ยังรักการแสดงยังอยากเล่นตอนนี้ก็ยังอยากเล่นมากเลยแบบ
เออ
รู้สึกแบบอยากเล่นน่ะ
สามีไม่ได้ห้ามใช่ไหมคะว่าแบบ
ไม่ห้ามค่ะไม่ห้ามเลย
แล้วแต่
มีแต่เรานี่แหละที่เรายังอยากแบบให้เวลากับมารินก็เลย ยังไม่ได้รับตอนนี้ค่ะ
อีกสักกี่ปีคะวางไว้ว่าจะกลับมาเลย
ก็เดี๋ยวต้อง plan เรื่องแบบลูกคนที่สองด้วยค่ะว่าจะยังไงดีอะไรแบบเนี้ย
คนที่สองก่อน แต่3-4 ปีนี้อาจจะยาก
ใช่อาจจะยังอาจจะได้เป็นแบบ เป็นหนังอะไรเงี้ยค่ะที่ช่วงเวลาในการถ่าย2
ใช้เวลาไม่นาน
เดือน3 เดือนอะไรเงี้ยได้
โอเคค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ